สวัสดีครับพบกับผมครับอ้วนมอเตอร์ไซค์ครับสำหรับวันนี้นะครับผมนำเรื่องสาระดีๆบนอานมอเตอร์ไซค์มาฝากนักไรเดอร์กันนะฮะน่าสนใจเชียวครับ มีคำถามจากทางนักไรเดอร์นะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวเรื่องของการ แจ้งจอดนะครับแจ้งจอดถามว่าแจ้งจอดคืออะไรครับแจ้งจอดเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับแจ้งจอดคือในกรณีที่ คุณไม่สามารถหรือไม่สะดวกนะฮะที่จะต่อทะเบียนได้หรือรถที่ไม่สามารถที่จะนำไปต่อทะเบียนได้นะครับแต่เราต้องการจะใช้ในอนาคตเนี่ยครับ เราสามารถที่จะแจ้งจอดได้นะครับการแจ้งจอดมีอยู่2กรณีในกรณีนี้เราคุยถึงเรื่องของรถจักรยานยนต์นะฮะรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะครับการแจ้งจอดนะครับมีอยู่2กรณีคือกรณีแรกคือนะฮะการที่ตัวเองเนี่ยนะครับเจ้าของรถนะฮะไม่สะดวกกับการต่อทะเบียนรถอาจจะตัวเองอาจจะอยู่ต่างประเทศรถอาจจะอยู่อีกที่หนึ่งตัวอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่สะดวกที่จะ ไปต่อภาษีปลายปีได้นะครับตรงนี้เนี่ยครับคุณสามารถแจ้งจอดได้ ชั่วคราวนะฮะการแจ้งจอดชั่วคราว ต่อครั้งเนี่ยนะฮะสามารถทำได้ครั้งละ2ปีนะครับใน2ปีนั้นนะฮะเมื่อครบกำหนดแล้วคุณจะต้องนะฮะไปต่อทะเบียนไปจ่ายค่าทะเบียนแล้วก็แจ้งจอดใหม่นะครับอีก2ปีนะครับนี่คือการแจ้งจอดชั่วคราวนะครับในกรณีที่แจ้งจอดชั่วคราวอย่างที่ผมเรียนนะครับ ไม่สะดวกตัวเองอยู่ต่างประเทศรถอยู่อีกที่ตัวอยู่อีกที่นะฮะ อีกกรณีหนึ่งครับเป็นการแจ้งจอดถาวรสำหรับการแจ้งจอดนะครับถ้าเป็นการแจ้งจอดแบบถาวรเนี่ยนะครับมันก็จะแตกต่างจากการแจ้งจอดชั่วคราวตรงนี้ฮะการแจ้งจอดอย่างถาวรนะครับคุณไม่จำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องระบุจำนวนปีที่คุณจะแจ้งจอดในกรณีที่แจ้งจอดถาวรเช่นนะฮะรถคุณเนี่ยนะฮะอาจจะรออะไหล่ รอชิ้นส่วนหรือเครื่องยนต์ไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้นะฮะหรือคุณไม่ได้ใช้รถนานๆจริงๆเลยนะครับตัวคุณเองไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่ต่างประเทศรถเสียต้องจอดนะครับในกรณีนี้นะฮะ แจ้งจอดถาวรซะนะฮะการแจ้งจอดถาวรมันจะดีตรงไหนรู้ไหมครับมันจะดีตรงเมื่อไหร่ที่คุณกลับมาใช้รถนะฮะต้องใช้รถนะฮะแล้ว ต้องจดทะเบียนใหม่นะครับในกรณีนี้คือต้องจดทะเบียนใหม่ทะเบียนเก่าที่คุณมีนะฮะเลขกล1564อะไรหายไปแล้วนะครับทางขนส่งเก็บนะคุณต้องเริ่มจดทะเบียนใหม่แต่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในปีที่จอดอยู่นะครับคุณก็มาเริ่มต้นใหม่เลยนะฮะจดทะเบียนใหม่ชำระค่าใช้จ่ายใหม่ตรงนั้นเลยนะนี่คือลักษณะของการแจ้งจอดถาวรนะครับมันจะมีข้อดีและข้อเสียตรงนี้ ครับทั้ง2กรณีครับทั้งการแจ้งจอดชั่วคราวและการแจ้งจอดถาวรนะครับเอกสารที่ต้องใช้นะครับ1เลยครับเล่มทะเบียนนะครับ2แผ่นป้ายทะเบียนนะครับต้องนำไปฝากไว้กับทางขนส่ง3ครับเอกสารของเจ้าของรถทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเจ้าของรถคือใครครับผู้ที่มีชื่ออยู่ในเล่มทะเบียนนะครับ อย่างที่4นะครับในกรณีที่เจ้าของรถไม่ได้ไปทำเอง จะต้องมอบอำนาจก็คือจะต้องมีใบมอบอำนาจอีก1ใบนะครับ เท่านี้แหละครับนำเอกสารทั้งหมดที่มีลายเซ็นนะฮะ เจ้าของรถผู้มอบอำนาจแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจ รวมถึงแผ่นป้ายแล้วก็เล่มทะเบียนไปที่ขนส่งครับแล้วก็ไปดำเนินการนะฮะแจ้งจอดค่าใช้จ่ายไม่แพงครับ ครับผมเนี่ยแหละครับขั้นตอนง่ายๆนะครับทำง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นการแจ้งจอดนะฮะเป็นการหยุดการใช้รถอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับผม